ก็มาถึงโค้งสุดท้ายของซีซั่นแรกแล้วนะครับสำหรับ Solo Leveling ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนที่ 10 ให้ชมกันถ้าว่าแล้วก็รับชมกันได้เลยครับ หลังจากจบเรื่องคดีของแทชิกนะครับจูฮีก็บอกว่าจินอูน่ะเปลี่ยนไปมากส่วนเธอไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยและดูเหมือนว่าเธอจะกลัวการทำงานเป็น hunter มากเกินไปทั้งที่พยายามก้าวข้ามมันไปแต่ก็ยังทำไม่ได้จากนั้นจูฮีก็คืนหินเวทที่จินอูเคยให้ไว้กับเธอและบอกว่าเธอจะวางมือจากการเป็น hunter และกลับไปที่บ้านเกิดและบอกให้จินอูติดต่อหาเธอด้วยถ้าผ่านไปแถวนั้นเดี๋ยวเธอจะพาเที่ยวเองจินอูเลยบอกว่าถ้าถึงตอนนั้นเขาจะชวนเธอกินข้าวใหม่ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันจากนั้นจินอูก็นึกถึงคำพูดของจินซอนว่าเขาไม่เชื่อว่าจินอูที่เป็น rank E จะจัดการกับแทชิกที่เป็น rank B ได้ส่วนเรื่องปลูกพลังขั้น2เขาก็ไม่คิดที่จะตรวจสอบอีกแล้วแต่ก็มีเรื่องนึงที่เขาอยากจะเตือนจินอูให้ระวังตัวเอาไว้เพราะเรื่องการตายทั้งกลุ่มของพวกฮวงดงซอกเมื่อคราวก่อนซึ่งมีเพียงจินอูกับจินโฮที่รอดชีวิตและฮวงดงซูที่เป็นน้องชายของฮวงดงซอกอาจจะหมายหัวพวกเขาอยู่ก็เป็นได้ทำให้จินอูถึงกับตกใจนะครับเพราะฮวงดงซูเป็นถึง hunter rank S ซึ่งจินซอนก็บอกเลยครับว่าดงซูไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นในนั้นประเด็นก็คือดงซอกถูกฆ่าตายและพวกจินอูกลับหนีรอดออกมาได้และพออีกฝ่ายเป็นถึง hunter rank S กฎหมายจึงไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากพวกเขาเป็นเหมือนดั่งปาฏิหาริย์และหายนะในเวลาเดียวกันเป็นสัตว์ประหลาดที่แม้แต่พวก monster ยังหวาดกลัวซึ่งจินซอนก็แนะนำให้จินอูพาครอบครัวนี้ออกจากประเทศไปจะดีกว่าทำให้จินอูตอนนี้มีเหตุผลที่เขาต้องแข็งแกร่งขึ้นเพิ่มอีกข้อหนึ่งแล้วเพราะถ้าเขาไม่แข็งแกร่งขึ้นเขาก็จะไม่รอดจากนั้นก็ถึงวันที่จินอูจะต้องไปลง raid กับจินโฮแล้วนะครับซึ่งคนที่จินโฮพามาให้ครบตามเงื่อนไขในการลง raid ก็มีทั้งคนเจ็บคนเมาแล้วก็เด็กนักเรียนซึ่งเด็กนักเรียนที่ว่านั่นก็คือซงอีเพื่อนของจินอาที่โดดเรียนมารับ job หารายได้เสริมนะครับจากนั้นจินอูก็บอกกับพวกที่มาให้รออยู่นอก gate พอเขากับจินโฮจะเข้าไปกันแค่2คนซึ่งพวกเขาจะได้รับค่าจ้าง3ล้านต่อ1 raid โดยที่ไม่ต้องต่อสู้แต่เมื่อเงื่อนไขคือต้องปิดเรื่องนี้เป็นความลับและถ้าในกรณีที่เรื่องเกิดรั่วไหลออกไปพวกเขาจะต้องชดใช้เป็น10เท่าของค่าจ้างตามสัญญาจากนั้นก่อนจะเข้าไปใน gate จินอูก็ได้ใช้หินรูนซ่อนตัวที่ได้มาตอนจัดการกับแทชิกทำให้เขาสามารถใช้ skill ซ่อนตัวได้เหมือนกับแทชิกเลยนะครับส่วนจินโฮก็ใส่ชุดเกราะอันใหม่เสียเต็มยศเลยด้วยความหมั่นไส้จินอูเลยใช้นิ้วผลักจนจินโฮนั้นล้มลงแล้วก็ลุกขึ้นไม่ได้ซึ่งจินอูก็มองว่ามันไม่มีประโยชน์แถมยังเป็นภาระอีกเลยบอกให้จินโฮถอดออกซะแต่จินโฮก็ยังอุตส่าห์เหลือหมวกเหล็กเอาไว้นะครับวันที่พวกเขาสองคนจะเข้าไปใน gate และเมื่อเวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงนึงพวกเขาก็ออกมาอย่างปลอดภัยทำให้พวกที่อยู่ข้างนอกพากันประหลาดใจนะครับเพราะพวกเขาใช้เวลาน้อยกว่าทีมลง raid ปกติซะอีกจากนั้นพวกเขาก็มาที่ gate ต่อไปทันทีนะครับซึ่งภายใน gate นั้นจินอูทำหน้าที่จัดการกับพวก monster ส่วนจินโฮก็ทำหน้าที่ขุดแร่ mana วันต่อมาพวกเขาก็ทำอย่างเช่นเคยนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไปได้สวยและการลง raid ก็ทำให้เลเวลของจินอูนั้น up ขึ้นแบบรัวๆจากนั้นใน gate ที่มีพวกมนุษย์หมาป่าจินอูก็ทดลองใช้ skill ซ่อนตัวในการจัดการกับพวกมันซึ่งจินโฮก็สงสัยเลยครับว่าจินอูไปได้ skill นี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่และสังเกตได้ว่าจินอูนั้นเก่งขึ้นอีกแล้วและถึงแม้ว่าจินอูจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ที่ต้องซ่อนตัวในการจัดการกับพวก monster แต่ก็เป็น skill ที่ยอดเยี่ยมซึ่งการหายตัวได้ระหว่างสู้นั้นเป็นประโยชน์สุดๆและตอนนี้ skill วิ่งเร็วของจินอูก็ up เป็นเลเวล2แล้วแถมยังได้ skill ใหม่เป็นการใช้มีดขั้นสูงกับการโจมตีจุดอ่อนอีกด้วยทำให้ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไปได้สวยนะครับจินอูจึงคิดถึงการบุกไปที่ปราสาทอสูรแต่พลังของเขาในตอนนี้ถึงจะสูงกว่า rank B ทั่วไปแต่ก็ยังไม่ถึง rank A ถ้าลุยไปตอนนี้ไม่รู้จะไหวไหม และหน้าจอก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเขาถึงเลเวลที่กำหนดแล้ว ตอนนี้สามารถทำ quest เพื่อเปลี่ยนอาชีพได้ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่สำนักงานกิลด์พยัคฆ์ขาวนะครับซึ่งพวกเขาได้รับรายงานว่ามีคนทุ่มถึง 150 ล้านเพื่อจะได้สิทธิ์ในการลง raid rank C และพวกเขาก็ทราบข้อมูลว่าคนที่ทุ่มประมูลก็คือยูจินโฮ ลูกชายคนรองของประธานบริษัทก่อสร้างยูจิน ซึ่งอันซังมินหัวหน้าผู้จัดการของกิลด์ก็สังเกตเห็นนะครับว่ารายชื่อของผู้ร่วมลง raid นั้นมีจินอูอยู่ด้วย และถ้าเขาจำไม่ผิดจินอูนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี double dungeon ก่อนหน้านี้ทำให้เรื่องนี้ชักมีกลิ่นแปลกๆ ซึ่งซังมินก็ได้เล่าให้ลูกน้องเขาฟังนะครับว่าจินอูนั้นได้ไปพัวพันกับเหตุการณ์ใหญ่ๆถึง 3 ครั้ง และไม่ว่าจะคดีไหนพวกเขาร่วมส่วนใหญ่ก็ตายกันเกือบหมด แต่จินอูกลับรอดมาได้ทุกครั้ง ซึ่งทางไม่ใช่ผู้ที่ปลูกพลังขั้นสองก็คงอธิบายเรื่องนี้ไม่ได้ แต่เมื่อพวกเขามาที่เขตที่พวกจินอูลง raid อยู่ก็ถึงกับงง เพราะเหมือนกับการมาปิกนิกเท่านั้น ซึ่งซงอีก็เดินมาบอกกับพวกเขานะครับว่าตรงนี้เป็นเขตห้ามเข้า เขามี gate และ hunter กำลังทำงานอยู่ทำให้ซังมินมั่นใจนะครับว่าพวกจินอูเข้าไปกันเองโดยทิ้งคนอื่นไว้ข้างนอก พวกเขาเลยทำทีเป็นถอยออกมาก่อน แต่เมื่อพวกเขาไปพวกจินอูก็ออกมาพอดีนะครับ และจินอูก็ถามจินโฮว่ากำหนดการพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้าง ซึ่งจินอูก็บอกว่าเขามีธุระด่วนเลยจะขอเว้นไว้วันหนึ่ง จินโฮเลยบอกว่ามี gate ที่จองไว้อยู่แล้วก็จะเก็บไว้ได้แค่ 2 วัน จินอูเลยบอกให้เก็บไว้ก่อนจากนั้นก็ไปจุดอื่นกันต่อ ซึ่งก็มีพวกซังมินแอบฟังอยู่นะครับและหลังจากที่จินอูกลับจากโรงเรียนพวกซังมินก็ได้เข้ามาพบกับเขาพร้อมกับแนะนำตัวก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปคุยกันที่ร้านกาแฟ ซึ่งซังมินก็บอกกับจินอูตรงๆเลยนะครับว่าพวกเขาต้องการท้าบทามให้จินอูเข้าร่วมกิลด์พยัคฆ์ขาวของพวกเขา และจะจ่ายค่าตอบแทนให้เป็น2เท่าของบริษัทยูจินอีกด้วย จินอูเลยถามนะครับว่าตึกของกิลด์พยัคฆ์ขาวราคาเท่าไหร่ซังมินเลยบอกว่าประมาณ 50,000 ล้านได้ จินอูเลยถามต่อว่าถ้าเขาตอบรับข้อเสนอจะยกมันให้เขาใช่ไหม เนื่องจากทางบริษัทยูจินเสนอตึกมูลค่า 30,000 ล้านให้กับเขาเป็นค่าตอบแทน แต่ได้ยินมาว่าซังมินจะจ่ายมากกว่าเป็น 2 เท่า เขาเลยคิดว่าจะยกตึกราคา 50,000 ล้านให้กับเขาซังมินที่กำลังเออแดกอยู่ก็บอกนะครับว่าจำนวนเงินขนาดนี้เขาต้องไปปรึกษากับผู้ใหญ่ก่อนทำให้จินอูเลิกคุยนะครับซึ่งก่อนจะไปจินอูก็ถามซังมินว่าเขาไปได้ยินเรื่องของจินอูมาจากใครหรือแอบไปขุดคุยเรื่องของเขามา จากนั้นจินอูก็ใช้ skill ซ่อนตัวและก็ขู่ซังมินโดยการทำให้หน้าเป็นรอยแผลนะครับทำให้เขานั้นทึ่งในความสามารถของจินอู และได้ขอโทษกับจินอูที่เขาทำการตรวจสอบเรื่องของจินอูโดยพลการ ซึ่งเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เนื่องจากมีคนกว้านซื้อ dungeon ไปหมดทำให้พวกเขาไม่สามารถ train เด็กใหม่ได้ และระหว่างที่พวกเขาทำการตรวจสอบเพื่อหาคนกว้านซื้อเพื่อเจรจาซื้อขาย gate ทำให้พวกเขารู้เรื่องจินอูเข้า จินอูเลยถามว่ามีคนรู้เรื่องเขากี่คน ซึ่งซังมินก็บอกว่ามีแค่เขากับลูกน้องเท่านั้น จินอูเลยบอกกับซังมินว่าเขาไม่ค่อยอยากให้ใครรู้เรื่องนี้ และถ้ามีข่าวเรื่องเกี่ยวกับเขา เขาจะสงสัยพวกซังมินเป็นอันดับแรก ซึ่งซังมินก็บอกเลยครับว่าเขานั้นยังไม่อยากตาย และจะบอกให้ลูกน้องของเขาปิดปากให้สนิท จากนั้นจินอูก็ปรากฏตัวอีกครั้งนะครับ และขอโทษที่ทำให้พวกเขาเดือดร้อนเรื่อง gate จินอูเลยเสนอขาย gate rank C ที่จองไว้ให้พวกเขา 3 จุด จุดละ 300 ล้าน ซึ่งมันแพงมากจนทำให้ซังมินตกใจ พอหินเวทกับแร่มานาที่ได้จาก gate rank C รวมกันอย่างมากก็แค่ 200 ล้านเท่านั้น เขาเลยขอให้จินอูลดลงเหลือแค่ 200 ล้าน ซึ่งจินอูก็ตอบตกลงทันทีนะครับ และขอให้โอนเงินเข้าบัญชีภายในวันนี้ และก่อนจะแยกย้ายกันนะครับจินอูก็บอกให้ซังมินนั้นหลับตาแล้วก็อ้าปากไว้ ก่อนที่จินอูจะเอายาให้เขากินทำให้บาดแผลบนใบหน้าของเขาหายในทันทีซังมินจึงได้ถามนะครับว่าที่จินอูเผยให้เขาเห็นถึงขนาดนี้ แสดงว่าจินอูไว้ใจเขาแล้วใช่ไหม ซึ่งจินอูก็บอกว่าตราบเท่าที่ซังมินยังปิดปากเงียบเรื่องความลับของเขาแต่แล้ววันต่อมาพวกซังมินก็พบว่ามีเกรด rank C ในเขตของพวกเขาเป็นจำนวนมากที่บริษัทยูจินไม่ได้ทำการประมูลนอกจาก3เกรดนั้นทำให้พวกเขารู้ตัวนะครับว่าถูกจินอูหลอกขายเกรดให้ซะแล้วแถมยังส่งข้อความมาเยาะเย้ยอีกต่างหากเมื่อหลอกขายเกรดได้สำเร็จนะครับทำให้จินอูไม่มีคิวลง raid ในวันนี้เขาจะมุ่งหน้าเพื่อไปทำ quest เปลี่ยนอาชีพทันทีแล้วเนื้อหาในตอนที่ 10 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครชื่นชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ